สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่จังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ แปลงนาของคุณลุงสวัสดิ์นะครับ แปลงนาแปลงนี้นะครับ ที่เรามาทำไว้นะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ที่เขาดีดล่วงเต็มนาเลยนะครับ
ที่เรามาดูก่อนที่
ครับก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ
จะเก็บเกี่ยว
เดี๋ยววันนี้หลังหมักตองแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาถามคุณลุงดูว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างที่ลุงเอาตองแปดมาหมักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ หลังจากที่ลุงฉีดตองแปดนะครับความเปลี่ยนแปลงในแปลงนาของลุง
มันเปลี่ยนแปลงแล้วข้าวมันมันจะเม็ดมันจะเป็นรีบมาแล้ว แล้วนี้มันจะมีตะมูกข้าวๆอีกหน่อยเดียว
ครับ คือมันยังยังย่อยยังเหลือแต่ยังเหลือตะหมูกอยู่
ยังเบบี้แล้วเลยยังย่อยไม่หมด แต่ตะมูกข้าวๆอยู่อีกหน่อย
ครับ
อืม
ครับ
ก็คือตรงอื่นเป็นน้ำนมไปแล้ว
เป็นน้ำนมนั่นหมดย่อยไปหมดแล้ว
ครับ แล้วฟางอะลุง
ฟางก็ย่อยไปเยอะแล้วล่ะ
ก็เริ่มนิ่มแล้วนะ
เริ่มนิ่มแล้วล่ะ
ตอนนี้กี่วันแล้วครับ
ได้แปดวันแล้ว
ครับแปดวันนะครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
ตอนเริ่มใช้นะครับ ตัวตองแปดนะครับ หมักแปดวันนะครับ ฟางเริ่มนิ่ม แล้วก็เมล็ดข้าวดีดเนี่ย
เริ่มเละแล้วเริ่มเละ
เม็ดสีแดงๆนะครับ จะลอยขึ้นมา ถ้าไม่ใช้ตองแปดเนี่ย เม็ดสีแดงจะไม่ลอยนะครับ คือมัน
ค่ะ
มันจะไม่มีการเน่านะครับ เม็ดแดงจะจมอยู่ใต้น้ำอันนี้เม็ดแดงลอยขึ้นมาให้ลุงบีบดู
อืม
ก็เป็นแป้งเป็นน้ำนมแล้ว ครับเดี๋ยวเราก็มาตามดูกันนะครับ
ค่ะ
หลังหว่านข้าวนะครับว่านาแปลงของลุงเนี่ยข้าวดีดจะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ
ถามความประทับใจคุณลุง
ถือว่าทุกว่าดีนะครับ
ครับ
คุณลุงประทับใจไหมคะ
ดีครับ ประทับใจครับ
ที่ได้ใช้ตองแปดเนี่ย
ครับประทับใจแล้วครับ
คืออย่าง
แค่เบื้องเบื้องต้นนะครับ
อ่า
เออเดี๋ยวหลังหว่านข้าวเรามาดูความประทับใจอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูอลังข้าวดีครับ
ค่ะ เราจะได้มาอัปเดตผลงานกันต่อเนื่องเนาะว่าแปลงนาแปลงนี้จะช่วยคุณลุงสวัสดิ์นะคะ ลดข้าวดิบไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเยอะมาก
เยอะ
ร่วงแบบแดงแบบเต็มพื้นเลยมีแต่เม็ดข้าวดีดเลยทุกคน ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ คู่หูตองแปดค่ะ